ภูมิใจไทยไปแล้วประชาธิปัตย์นะภูมิใจไทยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องแบบนี้เท่าไหร่เพราะว่าพรรคก็ค่อนข้างมีระบบอีกระบบหนึ่งนะระบบไหนไม่รู้นะ
ค่ะ
<laughs> แต่ประชาธิปัตย์นะตอนนี้เนี่ยก็มีแหมเขาบอกว่าไปแถวพรรคประชาธิปัตย์ช่วงนี้เนี่ย ต้องใส่ไอ้ หน้ากากไปแบบป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า หน่อย
ทำไมแถวนั้นฝุ่นเยอะเหรอ
ฝุ่นคลุ้ง
อ๋อ <laughs> ฝุ่นตลบ
ฝุ่นตลบ <laughs> ฝุ่นตลบเลยเพราะว่ารัฐมนตรีว่างไง
ค่ะ
รัฐมนตรีว่างต้องหาคนใหม่มาเป็นรัฐมนตรีแทนเนี่ยนะครับนะ ก็มีรายชื่อโผล่ออกมาเนี่ยนะครับตามสูตรเนี่ยนะครับแต่มีหลายคนที่บอกโอ้คนนี้เป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นรายชื่อบุคคลที่ที่จะเข้าข่ายได้รับการพิจารณาเนี่ยนะครับอันนี้เป็น แหล่งข่าวในประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับบอกว่า คือประชาธิปัตย์เขาก็จะมีเกณฑ์ในการเลือกคนเป็นรัฐมนตรีนะคุณนันทิยา
ค่ะ ค่ะ
เกณฑ์ก็อาจจะแตกต่างแต่ละพรรคก็ต่างกันไปประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะเช่น เป็นสสปัจจุบัน นะ
อืม
แล้วตอนนี้ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีมากลุ่มนี้ก็มีหลายคนและสสปัจจุบันคือหนึ่ง
อืม
พรรษาทางการเมืองด้วยเป็นสสหลายถ้าเป็นไม่ใช่ว่าเป็นสสสมัยเดียวแล้วก็จะข้ามชั้นไปเป็นรัฐมนตรีเลยไม่ใช่
ค่ะ ก็ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ก็ในตามรายชื่อในแหล่งข่าวที่รายงานเข้ามาเนี่ยนะคะ
อ่า
มีอยู่ประมาณ สี่ห้า รายชื่อด้วยกัน อย่างเช่นคุณสินิตเลิศไกร สสสุราษฎร์ธานีนะคะ คุณจำหน้าได้ไหม
ก็ไม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อ่าเห็นหน้าอ่า
อ่านี่นี่นี่นะคะ คุณสินิตเลิศไกร คุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์ สสพัทลุงนะคะ
อืม
คุณประกอบรัตนพันธ์ สสนครศรีธรรมราช คุณกันตะวันตันเถียน สสพังงาเป็นต้น ซึ่งรายชื่อทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเป็นสสห้าสมัย แล้วก็ขณะเดียวกันก็มีความพยายามจากผู้ที่เป็นอดีตสสโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณวิรัตร่มเย็น อดีตสสระนองที่มีความอาวุโสทางการเมือง ก็ได้เสนอตัวเข้ารับการพิจารณาครั้งนี้ แต่มีความเป็นไปได้ที่ผู้บริหารพรรคจะให้โอกาสกับผู้ที่เป็นสสปัจจุบันมากกว่าอันนี้แหล่งข่าวว่ามานะคะ อย่างไรก็ตามมีการวิจารณ์ภายในพรรคว่าชื่อของคุณนฤทธิ์เนี่ย น่าจะได้รับการสนับสนุนเพราะว่ามีความใกล้ชิดกับคุณจุรินทร์แต่ก็มีสสและสมาชิกพรรคบางส่วนเห็นว่าควรให้โอกาสนี้กับคุณสินิตที่เป็นตัวแทนจากสสกลุ่มสุราษฎร์ธานีเพราะมีความอาวุโส และสสกลุ่มสุราษฎร์ทั้งหกคนสามารถผนึกกำลังกันจนสามารถชนะการเลือกตั้งแบบยกจังหวัดได้นะคะก็น่าจะให้เครดิตกับคุณสินิตมากกว่าและรวมถึงสถานการณ์การเมืองขณะนี้มีการพูดถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งใหญ่อีกสองปีข้างหน้าประชาธิปัตย์ควรจะเปลี่ยนวิธีคิดในการเลือกคนไปเป็นรัฐมนตรีที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างฐานเสียงของพรรคให้ แต่ถ้ายังเลือกคนที่ใกล้ชิดกับผู้บริหารของพรรคเนี่ย
อืม
ก็น่าจะกังวลว่าจะทำให้เกิดความแตกแยกมากยิ่งขึ้นนะคะ รายงานข่าวแจ้งว่ากรณีของคุณสินิตได้รับแรงหนุนจากคุณบัญญัติบรรทัดฐานค่ะ แล้วก็คุณบัญญัตินี่ก็เป็นแกนนำสำคัญของพรรคด้วย โดยเห็นด้วยกับเหตุผลเหล่านี้แล้วก็บอกว่าจะนำชื่อของคุณสินิตเนี่ยไปเสนอคุณจุรินทร์ต่อไป
ครับ คือแม้ว่าจะเป็นรายงานข่าวเนี่ยนะครับเอาละชื่อคนหรืออะไรก็ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ประเด็นคือ หลักการในการเลือกคนมาเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
คือประชาธิปัตย์เนี่ยส่วนหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมของพรรคที่ค่อนข้างที่จะ เข้มแข็งยาวนานคือวัฒนธรรมต่อคิว
อืม
นะอาวุโสคือพูดให้มันเดียวเป็นวัฒนธรรมอาวุโสคือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณนันทิยาเนี่ยเป็นสสแล้วอยู่พรรคนี่มาเนี่ย
ค่ะ
เป็นสสมาห้าสมัยนะผมมาจากพรรคอื่นแม้ผมจะอายุมากกว่าคุณเนี่ยนะ ผมเพิ่งมาสมัครแล้วเพิ่งได้เป็นสสเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ต้องต่อท้ายแถวนะ
คุณก็ต้องมาต่อคิวนะ
อ่าผมต้องไปเป็นลูกเณรเนี่ยนะจะอยู่ๆจะไปเป็นแบบเจ้าอาวาสเลยไม่ได้
ค่ะค่ะ
นะครับเออเนี่ยเนี่ยเขาก็ประมาณอย่างนั้นทีนี้มันก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้ยแบบนี้มัน
อืม
มันไม่ได้หรอกนะควรจะเปลี่ยนอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้คุณอ่านเนี่ยในรายงานข่าวบอกว่า
อืมอืม ค่ะ
คนใกล้ชิด
คนใกล้ชิด
ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะครับเขาก็จะก็เป็นมุ้งเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้หรืออีกวิธีคิดหนึ่งซึ่งกำลังมีการเสนอกันอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคิดในเชิงการเมืองว่าเอาคนนี้ อยู่สุราษฎร์ใช่ไหมโอ้และสุราษฎร์เนี่ยนำทีมชนะยกจังหวัดเลยห้าที่นั่งหกที่นั่งเนี่ยควรจะก็คล้ายๆกับประชารัฐภาคใต้บอกเราได้สิบสามที่นั่งเราควรจะมีรัฐมนตรี
อืม
อันนี้บอกสุราษฎร์ธานียกจังหวัดก็ควรจะมีรัฐมนตรี
อ่าอ่า
คำถามคือถ้าเป็นแบบนี้นะนี่เราก็หวังว่าเขาคงจะไม่ใช่หลักการนี้ในการพิจารณาอย่างเดียว
ค่ะ
คำถามที่ประชาชนอยากจะได้รัฐมนตรีที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับงานในกระทรวงนั้นเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในเหตุผลตรงไหน
ค่ะ
อันนี้ผมว่าพรรคการเมืองเอาละจริงๆไอ้เรื่องโควต้าเรื่องอะไรมันเป็นข้อเท็จจริงทางการเมืองนั่นแหละนะ
ค่ะ
แต่ก็ควรจะมีมิติแบบนี้มาอธิบายกับประชาชนได้บ้างหรือไม่
นั่นสิ
นะ
เพราะประชาชนเขามองเฉพาะความเหมาะสมนะเขาไม่ได้มองว่าวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไงใครใกล้ชิดกับใคร
อืม
คือมันเหมือนมองกันคนละด้านเลยอะแล้วพอได้ตัวรัฐมนตรีมาอันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะประชาธิปัตย์นะคะแต่พูดถึงว่า
ครับ
<coughs> โดยภาพการเมืองของเราในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังคงเห็นภาพว่าบางคนมาเป็นรัฐมนตรีมาทำงานให้กับประชาชนเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้มีความรู้ความสามารถในเรื่องนั้นๆสักเท่าไหร่
อืม หรือไอ้การเป็นสส ห้าสมัยเจ็ดสมัยเนี่ยเอาเอาว่ากันตรงๆนะไม่ได้ไปสบประมาทท่านเหล่านั้นนะ ก็เป็นเรื่องประสบการณ์ในการเป็นสสแต่ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมบางคนเป็นสสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พวกก็แซวบอกว่า แหม พูดเก่ง นักไฮปาร์คนักปราศัย
อืม ค่ะค่ะ
นะ ร้อยแรงอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่ทำงานในอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องว่ากันไปนะครับแต่แล้วก็รอดูนะครับก็คงท่านนายกก็บอกว่ายังมีเวลาอยู่นะครับต้องตรวจสอบประวัติอะไรกันด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะจาก